หากคุณกำลังมองหารถมือสองราคาถูกผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาท วันนี้บอลมีคันนี้มานำเสนอครับ วันนี้เราอยู่กับรถ TOYOTA YARIS 1.5 RS ปี 2012 เป็นรถมือ 2 แล้วราคาถูกขนาดไหน และออปชั่นจะน่าสนใจและจะตอบโจทย์เพื่อนๆ พี่ๆ หรือไม่ เดี๋ยวเรามาชมมาเลยครับสำหรับตัวนี้เป็น TOYOTA YARIS ตัว Generation ที่ 1 หรือตัวเริ่มแรกของ TOYOTA YARIS เลย วันนี้มาชมมันครับว่าออปชั่นมีความโดดเด่นยังไงมาชมมาเลยครับสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้เป็นแบบ multi reflector ด้านหน้ามาพร้อมชุดแต่งรอบคันและมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ส่วนตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินและสำหรับตัว RS เนี่ยจะมีในเรื่องของล้อแม็กขอบ 16 ลายพิเศษที่ให้มาเฉพาะตัว RS เท่านั้นนะครับสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบพับปรับไฟฟ้ากุญแจเป็นรีโมทนะครับและมีชุดแต่งสเกิร์ตบันไดข้างมาให้ตกแต่งสวยครบจบจากโรงงาน รูปทรงโฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร ดีไซน์สปอร์ตล้ำๆสไตล์โตโยต้าเลยครับ กระเถิบมาในส่วนของด้านหลัง กันชนด้านหลังเนี่ยจะเป็นทรง RS จากโรงงานนะครับ และก็จะมีสติกเกอร์ RS อยู่ที่ด้านหลังมาให้ด้วย และส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ กระจกไร้ฝ้าด้านหลังและด้านท้ายของเขาเนี่ยอเนกประสงค์มากๆ เพราะว่า กว้างขวางนะครับตามสไตล์ TOYOTA YARIS เลย เบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถได้ และในส่วนของน็อตยึดฝากระโปรงด้านท้าย ไม่มีแกะไม่มีไขครับ คันนี้สวยมากๆสำหรับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะ ไม่มีกล้องมองหลังมาให้ แต่ได้ในเรื่องของภายในที่โอ่โถงกว้างขวาง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ไปครับสำหรับภายในห้องโดยสารตอนที่ 2 ของรถ TOYOTA YARIS อย่างที่ได้เรียนไปว่าห้องโดยสารเนี่ยโอ่โถงกว้างขวางนะครับ legroom ในการนั่งหัวเข่าไม่มีติดเบาะด้านหน้าเลย และสำหรับตัว RS นะครับด้วยความพิเศษของเขาจะให้หลังคาที่เป็นสีดำมานะครับ และเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าลาย two-tone 2สีสีดำสลับแดงเป็นผ้านะครับ และด้วยความอเนกประสงค์ของรุ่นนี้ เบาะด้านหลังสามารถพับเรียบเคียงกับตัวรถแบบนี้ได้เลยนะครับ พับแบ่งแยกเป็นแบบ 60 40 นะครับ พับด้านไหนนั่งด้านนั้นครับ ออปชั่นจะเต็มขนาดไหน ไปชมด้านหน้ากันต่อเลย ไปครับ ในส่วนของออปชั่น RS นี่ผมบอกได้เลยว่าจัดเต็มมาก ๆ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุด กุญแจรีโมท ปุ่ม Push Start Stop กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าและกระจกทั้ง 4 บานเป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction มีแอร์แบ็กให้ 2 ตำแหน่งด้านหน้าและเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 122,842 กิโลเมตร รถ 10 ปี เฉลี่ยวิ่งปีละ 12,000 กว่ากิโลเท่านั้น ถือว่าใช้น้อยมาก ๆ ครับ ในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้า ไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีหัก สภาพสวยพร้อมใช้งาน ระบบ Entertainment มีหน้าจอทัชสกรีนขนาด 6.5 นิ้ว ของแท้ของเดิมจากโตโยต้ามาให้ สามารถใส่แผ่น CD ได้ เสียบสาย AUX ได้ ติดตั้งในเรื่องของสายเสียบ USB ได้ แต่ไม่สามารถเชื่อมบลูทูธได้ครับ แอร์เป็นมือปรับนะครับ ส่วนเกียร์เป็นออโต้แบบขั้นบันไดตามสไตล์โตโยต้าเลยนะครับ ในส่วนของฝั่งด้านผู้โดยสารข้างๆ ก็จะมีที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆ ด้านบนสลับด้านล่างนะครับ เก็บสิ่งของจิปาถะเล็กๆ น้อยๆสำหรับรถคันนี้ได้เลย ในส่วนของแอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นฉ่ำแน่นอน เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาเป็นอย่างดี อันนี้บอลการันตีให้เลยครับ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ที่สนใจ อยากจะมาทดลองขับ มานั่งดูว่าจะเป็นแบบที่บอลพูดไหม มาชมมาทดลองกันได้เลยครับ รถคันนี้เราเสนอขายอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาท ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางคันเสียอีกสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ โทรมาหาเราได้เลย 02413 4446 ยินดีดูแลและให้คำปรึกษา ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆ คันต่อไปวันนี้บอลลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ